มีของอำเภอวังทอง
ค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะฟ้าอยู่ที่บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดประจำปี
อำเภอเมืองแล้วครับตอนนี้อำเภอเมืองที่ผมได้เกริ่นไว้นะฮะ นอกจากสิ่งของรวมมูลค่า 200,000 กว่าบาทแล้วยังมีเงินสดอีก 50,000 บาทสำหรับอำเภอเมืองนะครับ
2554 นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็มี ทั้งหน่วยงานต่างๆค่ะ ให้ความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะนำสิ่งของแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมาร่วมกับกาชาดมากมายค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
อำเภอเมือง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดและคณะออกไปรับมอบอยู่ทางด้านหน้าเลยด้านข้างหน้า เอาใส่รถเครนรถยกมาอีกเขากล่าวว่าขนทีเดียวเข้าสำนักงาน
งานนเรศวรมหาราชและงานกาชาดประจำปี 2554 คึกคักกว่าทุกปี โดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำสิ่งของไปบริจาคที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ทั้งจักรยาน ตู้เย็น ทีวี ผ้าห่มกันหนาว พัดลม และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ทำให้บรรยากาศที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกคึกคักมาก ซึ่งถือเป็นการรวมน้ำใจช่วยเหลือกาชาดที่น่าชื่นชมจริง ๆ ค่ะ